สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า คนที่ชอบดูหมิ่นดูแคลนคุณ แล้วชีวิตเขาล่ะเริ่ดหรือยังนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 deck เลือก deck ที่คุณชอบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่ deck ที่ 1 ใน topic ที่ว่า คนที่ชอบดูหมิ่นดูแคลนคุณ แล้วชีวิตเขาล่ะเริ่ดหรือยังนะคะ เรามาดูกัน คนที่ชอบดูหมิ่นดูแคลนคุณ แล้วชีวิตเขาล่ะเริ่ดหรือยังนะคะ ชีวิตเขา ยังไม่เลิศ นะเป็นเพราะว่าตัวเขายังหาอะไรที่ลงตัวสำหรับเขาไม่ได้เลยนะคะ และมีหนำซ้ำนะ สิ่งที่เขาไปเริ่มต้น มันก็ดันพังซะอีกนะคะ นะเขาเป็นคนมีความสามารถนะโดยเฉพาะในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวความสามารถพิเศษของเขา นะคะเขามีล้นเหลือแต่เหมือนกับว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด นะชีวิตเขาตอนนี้ไม่ได้เลิศแต่กำลังติดขัดค้างคานะคะเขากำลังใช้ความคิดอย่างหนักว่าจะทำยังไงซึ่งก็ อาจจะรู้แล้วนะคะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะที่เขาไปด้อยค่าคุณไปดูหมิ่นคุณนะก็เป็นเพราะว่าเขาอาจจะมองว่าเขาอยู่เหนือคุณนะคะเขาทำอะไรก็ได้สำเร็จไปหมดนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสำเร็จไปหมดเลยนะแต่ว่า พอครั้งนี้นะคะ ชีวิตของเขาที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเปลี่ยนงานใหม่ จับโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเขาในตอนนี้มันจบล้มพังไม่เป็นท่านะคะ เขาอาจจะทำอะไรที่มันผิดนะผิดกฎนะคะกฎหมายก็ได้ผิดกฎหมายกฎระเบียบต่างๆนะคะมันก็เลยทำให้เขาจะต้อง ล้มนะทำให้เขาจะต้องพังนั่นเองนะคะ เขาด้อยค่าหรือเขาดูหมิ่นดูแคลนคุณนะแต่ชีวิตเขาที่มันมีอยู่มันก็พังนะคะที่จะเริ่มต้นใหม่มันก็พังนะมันก็เลยทำให้เขา มีอาการที่เรียกว่าติดขัดค้างคาจะทำอะไรมันก็ขยับตัวนิดขยับตัวหน่อยนะคะมันก็รู้สึกว่ามันมีแต่ ไม่มีความ smooth นะคะไม่มีความราบรื่นเลยชีวิตเขาเขาพยายามที่จะเจรจาแล้วแต่มันก็ไม่เป็นผลนะดังนั้นชีวิตของเขายังไม่ได้เลิศเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ด้วยความว่าเขาเป็นคนที่ อยากที่จะเอาชนะคุณนะคะ ที่เขาต้องดูหมิ่นดูแคลนคุณก็เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีอะไรที่เหนือกว่าเขานะการเปลี่ยนแปลงของคุณนะชีวิตของคุณมันมีแต่ ความที่เรียกว่าดวงขึ้นนะคะ เขาก็อยากจะดวงขึ้นแบบคุณแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีของเขานะเขาก็เลยตัดไม้คมนามนะเขาดูหมิ่นดูแคลนคุณเอาไว้ก่อนนะคะ เขาทำให้คุณรู้สึกว่าต่ำต้อยด้อยค่าแบบนั้นเลยนะคะซึ่งไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่าคุณไม่ต้องไปโกรธอาฆาตแค้นพยาบาทอะไรเขานะจะต้องอยู่กับเขาไปอีกนานนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันหรือว่าในชุมชนเดียวกันหรือว่าในที่ทำงานเดียวกันนะคะมันก็จะต้องอยู่ไปอีกนานดังนั้นนะถ้าคุณนิ่งได้เฉยได้ อยู่คนเดียวได้แบบมีความสุขแบบนั้นก็จะดีกว่านะคุณจะต้อง ดูเขาให้ออกนะคะโดยใช้จิตสัมผัสลางสังหรณ์หรือเซนส์ของคุณนี่แหละนะ คุณจะต้องรู้ว่าอะไรที่เขาเฟกนะคะหรืออะไรที่เขาจริงนะ ซึ่งมันเป็นการกลบเกลื่อนนะหรือมันเป็นการ เหยียบย่ำคนอื่นเพื่อให้ ดันให้ตัวเองทะลุขึ้นมาทั้งๆตัวเองก็ไม่ได้จะมีดีอะไรนักหนานะคะไพ่ก็เลยออกมาบอกคุณว่าให้คุณรู้เลยนะว่าคุณกับเขา มีความแตกต่างกันมาก นะคะคุณมีความเลิศเลอ perfect นะแต่ว่าเขาก็ยังไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรอยู่เลยนะ ถ้าไม่ไหวก็ให้ถอยห่างจากเขานะคะไม่ต้องไปใกล้เขา นะแต่ว่าด้วยความว่ามันจะต้องอยู่กันไปต่อจนถึงอนาคตเลยนะคะถ้าจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากที่จะไปไฟกับเขามันก็จะดีกว่านะจะดีกว่าที่ เดินหนีนะคะหรือว่า ดีกว่าที่จะทำให้เขารู้สึกแย่ๆนะคุณจะต้องทำให้เขารู้สึกได้นะว่าคุณก็เป็นคนในองค์กรเดียวกับเขามีความสมัครสมานรักใคร่สามัคคีนะถึงแม้ว่าเขาจะ มีอาการดูหมิ่นดูแคลนคุณก็ตามนะคะเพื่อว่าการไปต่อในอนาคตของคุณมันก็จะได้ไม่มีเขาที่คอยมาเป็นอุปสรรคปัญหานะถ้าเขายิ่งได้เป็น เจ้าใหญ่นายโตนะได้เป็นเจ้านายของคุณเขาฟันคุณไม่เลี้ยงแน่นะคะ ดังนั้นคุณก็จะต้องถนอมตัวเอาไว้นะจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นศัตรูกับเขานะทั้งที่ในใจมันจะเป็นก็ตามนะก็คือจะต้องอยู่ให้เป็นในใจจะ โกรธคุณข้องหมองใจอะไรก็ตามนะคะก็จะต้องนิ่งจะต้องเฉย นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำเน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่2ใน topic ที่ว่า คนที่ชอบดูหมิ่นดูแคลนคุณแล้วชีวิตเขาล่ะ เลิศหรือยังนะคะเรามาดูกัน คนที่ชอบดูหมิ่นดูแคลนคุณ แล้วชีวิตเขาล่ะ เริ่ดหรือยังนะคะ ชีวิตเขายังไม่ได้เลิศแต่เขาอยากที่จะเลิศนะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะเป็นดาวเด่นนะในหมู่แวดวงของเขานะคะ ในที่ที่เขาอยู่ในสถานที่ที่อยู่ ซึ่งตรงนั้นก็อาจจะมีคุณอยู่ด้วย นะเขาเป็นคนที่ทะยานอยากมากๆนะอยากได้อยากมีอยากเป็น จนว่าความทะยานอยากของเขาบางทีมันก็ไปถึงจุดจบนะคะ มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดอย่างที่เขาฝันนะคะ มันจะต้องจบลงด้วยความที่อยากมากๆของเขานั่นเอง นะถามว่าชีวิตเขาเลิศหรือยัง มันไม่เลิศเพราะว่าชีวิตเขามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงคือจะต้องมีการจบล้มพัง นะเขาก็พยายามที่จะ ยืนหยัดได้ให้ได้นะคะ เขาพยายามที่จะยืนหยัด ให้มันทรงตัวอยู่นะ อยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ เขาก็พยายามที่จะทำยังไงให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปในแง่ที่ดีไปในทางที่ดี เขาพยายามที่จะไปขอความเมตตา ความสงสารนะคะ จากคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะ ตอนนี้ชีวิตเขาช่างจะเชื่องช้ามากๆนะคะ เขาอยู่คนเดียว ตอนนี้เขาอาจจะไม่เหลือใครแล้วนะ ไม่มีพรรคไม่มีพวกนะคะ ด้วยความว่าเขาเป็นคนตะกายดาวมากเกินไป นะ ดังนั้นมันก็เลยนำไปสู่ความเจ็บปวดความเจ็บช้ำของเขานะคะ มันก็จะไม่ได้เป็นไปตามที่เขามุ่งหวังคาดหวังเอาไว้นะคะ มันก็คือการพังนั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า คุณจะต้องอยู่ให้เป็นนะคะ นะถึงแม้เขาจะสร้างความเครียดความ ทำให้คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับด้วยความทุกข์ความเครียดวิตกกังวลมากมายขนาดไหนนะสร้างความเบื่อหน่ายให้กับคุณมากขนาดไหนแต่ด้วยความว่ามันจะต้องอยู่ในที่เดียวกันนะคะอยู่ในสถานที่เดียวกันก็ตามในองค์กรเดียวกันก็ตาม หรืออยู่ในย่านเดียวกันนะคะที่จะต้องมีความ ข้องเกี่ยวกันอยู่นะคุณก็จะต้องอยู่ให้เป็นนะก็คือ คุณก็อาจจะต้องใส่หน้ากากเข้าหาเขานะคะต้องเฟกกับเขาหน่อย นะโดยการที่อาจจะเป็นคนที่โอภาปราศัยทักทายเขาก่อนพูดจาดีนะคะมีความนุ่มนวลสุภาพยิ่งถ้าคุณอายุน้อยกว่าเขานะยิ่งจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน นะคะเพราะว่า มันต้องอยู่กันไปอีกยาวอีกนานอีกไกลนะคะถ้าคุณเกิดไปดื้อแพ่งกับเขาในความรู้สึกของเขาหรือไปไฟกับเขาไปต่อต้านเขานะคะแม้แต่ในเรื่องแค่ความคิดเห็นต่างๆก็ตาม เขาก็อาจทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เหลืออะไรเลยก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นนะคุณก็อาจจะต้องไปใช้สมองกับการทำงาน ต้องใช้มากด้วยนะก็เลยไพ่ออกมาบอกว่าอย่าไปเสียสมองกับคนคนนี้นะคะเฟกได้ก็เฟกไปใส่หน้ากากไปนะคะทำให้เขารู้สึกดีๆกับคุณนะเพื่อว่ามันเป็นการโปรเทคตัวเองนะมันเป็นการทำให้ตัวเองรอดนั่นเองนะคะถึงแม้เขาจะทำให้คุณรู้สึกเครียดมากขนาดไหนดูหมิ่นดูแคลนทั้งคำพูด action การกระทำต่างๆก็ตามนะคุณก็จะต้องอยู่ให้เป็นนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำเน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่3ใน topic ที่ว่า คนที่ชอบดูหมิ่นดูแคลนคุณ แล้วชีวิตเขาล่ะเลิศหรือยังนะคะเรามาดูกัน คนที่ชอบดูหมิ่นดูแคลนคุณ แล้วชีวิตเขาล่ะ เลิศหรือยังนะคะ ชีวิตเขายังไม่ได้ เลิศเลอ perfect อะไรนะคะ นะชีวิตเขาตอนนี้ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่เลยนะยังต้องการ ความเมตตาจากผู้ใหญ่อยู่เลยนะคะเขาอาจจะ มีความเป็น ที่เรียกว่าเพิ่งจะหยิบจับงานก็ได้นะหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง นะแล้วก็เป็นคนที่ นอกจากนั้นแล้วมีความดื้ออยู่ในตัวมากๆนะคะสิ่งที่เขาทำไปก็จะทำไปด้วยความบู่วาม เป็นคนใจร้อนหัวร้อนนะคะ เมื่อทำไปแล้วก็จะไปพบกับปัญหาอุปสรรคก็เลย ทำให้มันต้องสะดุดมันต้องนิ่งไปนะคะ แล้วก็เลยต้องการที่จะ หาคนมาช่วยนะซึ่งก็ชีวิตของเขามันหยุดนิ่งมานานแล้วนะคะเขาต้องการที่จะเอาชนะคุณ นะ สิ่งที่เขาพูดไปดูหมิ่นดูแคลนคุณก็เพราะว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆอีโก้สูงนะคิดว่าตัวเองมีดีแต่ก็ไม่รอดนะคะเขาทำอะไรมันก็เลยทำให้ มีแต่ปัญหานะหรือตัวเขาเองอาจจะไปก่อปัญหาไปสร้างปัญหาจากสิ่งที่ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่านะผู้ใหญ่ก็เมตตารักใคร่เอ็นดูเขาหรือเขาอาจจะมีฝ่ายสนับสนุนที่ดีนะคะ นะเขาไม่ได้ลำบากมากนะจริงๆแล้วชีวิตเขานะคะแต่ด้วยว่า ความว่าเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะดื้อรั้นนะมีอีโก้ในตัวเองสูงต้องการที่จะทำตามแบบที่ตัวเองต้องการนะมันก็เลยเกิด เรื่องขึ้นมานะคะตอนนี้ก็เลยอยากจะ ให้คนที่ช่วยเหลือสนับสนุน support เขาโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะคนที่จะ support สนับสนุนเขาได้ช่วยเหลือเขาให้มัน มีความชัดเจนกระจ่างแจ้งว่าเขาไปได้เขาเอาชนะได้จริงๆแล้วเขาก็ต้องการที่ จะได้รับการช่วยเหลือแบบเร็วรี่ด้วยนะคะตอนนี้ชีวิตเขา ก็มีการหยุดนิ่งนะหยุดนิ่งมานานแล้วดังนั้นก็อยากที่จะให้มันได้ไปต่อนะคะก็เลยไม่ได้มีความเลิศนะชีวิตของเขานะก็ลุ่มๆดอนๆเหมือนกับคนทั่วๆไปนี่แหละนะคะแต่ที่เขาต้องดูหมิ่นดูแคลนคุณก็เพื่อว่า นะตัดไม้ข่มนามเอาชนะคุณด้วยคำพูดเอาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ถึงแม้เขาจะ ดูหมิ่นดูแคลนคุณขนาดไหนนะคะแต่เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้มากไปกว่านี้แน่นอนนะแล้วสิ่งที่เขาดูหมิ่นดูแคลนเดี๋ยวคนอื่นๆก็จะได้รู้เองว่ามันไม่ใช่นะคะมันเป็นเรื่องเพ้อฝันนะมันเป็นเรื่องที่เขากุขึ้นมาก็ได้นะคะมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย นะโดยเฉพาะคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่พอนะคะไม่ว่าคนคนนั้นจะอายุเท่าไหร่แต่ถ้าใจเขาเป็นผู้ใหญ่พอเขาจะมีความสุขุมนะเขาจะนิ่งดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่าง คุณกับคนคนนั้นนะคะเขา คนอื่นๆนะที่อยู่ในองค์กรอยู่ในที่ทำงานของคุณนะคะหรืออยู่ในชุมชนอยู่ในสภาพแวดล้อมของคุณนี้นะเขาก็มีความเมตตาคุณอยู่แล้วแล้วเขาก็ มีความรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากกว่าคนคนนั้นนะคะคนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะลึกลับนะทำอะไรก็ปกปิดเป็นความลับก็ได้นะคะ แต่ว่าเบื้องหน้าจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าชีวิตเขาสุขสมบูรณ์นะคะชีวิตเขาไม่มีใครเปรียบได้เลยนะเขาจะมีโปรไฟล์ที่แสดงให้คนเห็นเป็นแบบนี้นะเหมือนกับว่าหลอกทั้งตัวเองหลอกทั้งคนอื่นด้วยนะคะซึ่งไพ่ก็เลยออกมาบอกคุณว่านะคุณก็ ไม่จำเป็นต้องไปเอาสาระอะไรกับเขานะคะ คุณอาจจะ มีความรู้สึกว่าอยากจะฉะคนคนนี้สักทีหนึ่งนะแต่ไพ่ออกมาบอกคุณว่าไม่ต้องนะคะ ก็ให้คุณนั่งอยู่กับที่ของคุณนั่นแหละนะอยู่ในที่ของคุณ ยังไงซะเขาก็ไม่มีวันจะกินคุณลงได้นะคะคุณมีความสว่างไสวอยู่ในตัวนะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเหนือชั้นกว่าเขามากมายในขณะที่เขา เป็นประมาณว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนะคะทำอะไรก็จับจดทำอะไรก็ไม่สำเร็จจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นอยู่เรื่อยไปนะแล้วก็ทำอะไรก็ติดขัดค้างคาอยู่แบบนั้นนะคะดังนั้นนะก็ให้คุณ ไว้วางใจได้นะให้คุณวางใจได้เลยว่า นะคนคนนี้ก็มีดีแค่คำพูดนะแล้วก็พยายามที่จะไป ชักชวนหรือไปพูดให้คนอื่นๆเชื่อในคำพูดของเขาแต่คนอื่นก็มีวิจารณญาณพอนะคะที่จะไม่ได้หลงเชื่อคนคนนี้เพราะว่าต้นทุนมันต่างกันนะคะต้นทุนของคุณเองนะคุณก็เป็นคนที่ มีความ friendly ในตัวผู้ใหญ่ก็รักนะคะคนทั่วๆไปก็ชื่นชม มีความน่าเชื่อถือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคนในองค์กรก็เห็นคุณอยู่แล้วนะคะว่าคุณเป็นยังไงพูดจาก็โอภาปราศัยก็โอเคนะคะ ซึ่งมัน คนละชั้นคนละระดับกันนะ ถึงแม้ว่าเขาจะ discredit คุณยังไง ดูหมิ่นดูแคลนคุณยังไง เขาก็ไม่สามารถจะมาบดบังรัศมีบดบังออร่าของคุณได้นะคะ ก็ให้คุณนิ่งเอาไว้นะ ไม่ต้องอดใจไม่ไหวที่จะไปฉะเขา เพราะว่ามันจะ มีผลเสียกับคุณมากกว่าผลดีนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ